สวัสดีครับช่างบอสลำลูกกานะครับ วันนี้ช่างบอสมารีวิวงานถอดล้างแอร์ยี่ห้อไดกินนะครับ ตอนนี้เราถอด อุปกรณ์ออกมาล้างข้างนอกนะครับ นี่คือ สภาพงานก่อนที่จะล้างนะครับ ตัวนี้ช่างบอสมาล้างครั้งแรกนะครับ เป็นแอร์ไดกินอายุประมาณสี่ปีนะครับ ลูกค้าแจ้งแอร์ไม่เย็น แอร์ไม่ฉ่ำ ลมออกไม่แรง มีเสียงฟู่ๆนะครับ ตอนนี้ก็เห็นไหมครับว่า สภาพนะครับ มันจะมีเมือกมีฝุ่นนะครับ เน่าอยู่ข้างในนะครับ ก่อนจะล้างแอร์ช่างบอสต้องลงน้ำยา เอฟ สอง ทุกเครื่องทุกครั้งนะครับ นะครับ ตอนนี้เรากำลังลงน้ำยา ชโลมฝุ่นนะครับ ให้ฝุ่นเกิดการละลายตัวนะครับ จะทำให้การฉีดล้างออกเป็นไปอย่างง่ายดายนะครับ ตัวนี้เป็นรหัส เอฟ ที เค ซี นะครับ เป็น Air Daikin Inverter นะครับ ก็สภาพก่อนล้างก็จะประมาณนี้นะครับ คอยเย็นนะครับ เราจะถอดออกทุกชิ้นส่วนนะครับ ให้เหลือแต่แผง อี แวป เท่านั้นนะครับ ลูกค้าแจ้งเพิ่งล้างไปไม่ไม่กี่สัปดาห์นะครับ เพราะฉะนั้น แผงที่อยู่ด้านหน้านะครับ มันก็ยังจะสะอาดอยู่ เราจะไม่เห็นคราบฝุ่น เขม่าฝุ่น นะครับ หรือว่าผงฝุ่นที่ด้านหน้านะครับ แต่มันจะไปอุดตันด้านในนะครับ ด้านในนี้จะเต็มไปด้วยเมือกนะครับ เมื่อกี้เราชโลมที่อุปกรณ์เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราก็จะมาชโลมที่คอยเย็นนะครับ การที่เราล้างแอร์นะครับ แล้วลงน้ำยา เอฟ สอง นะครับ มันจะช่วยเรื่องฝุ่นนะครับ ที่จะขจัดง่ายนะครับ การล้างน้ำแอร์โดยน้ำเปล่า ถ้าเป็นแอร์ใหม่ปีสองปีนะครับ ยืนยันว่าทำได้นะครับ แต่ถ้าแอร์มีอายุสามปีสี่ปีขึ้นไปนะครับ เขายืนยันโดยตรงนะครับ ว่าการล้างน้ำเปล่าไม่เพียงพอต่อการทำความสะอาดนะครับ ยิ่งเป็นแอร์ไดกินถ้าไม่ล้างโดยน้ำยานะครับ การที่จะล้างออกเป็นเรื่องที่ยากมากๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสภาพกันนะครับว่าล้างแล้วนะครับ น้ำในถัง จะดำอะไรยังไงแค่ไหนนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน นี่คือสภาพของ อุปกรณ์นะครับที่ผ่านการทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับ ตรงซอกตรงมุมนะครับที่เคยเป็นที่อยู่ของเมือก ของเศษฝุ่นของโคลนนะครับ ก็ได้ทำการหลุดลอกล่อนหายไปเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า สภาพของคอยล์เย็นนะครับที่ กำลังล้างอยู่นะครับเมื่อล้างเสร็จแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับนี่คือสภาพแอร์ที่ล้างมาไม่กี่อาทิตย์นะครับ น้ำที่ได้มาตอนนี้ดำมากๆนะครับ เสร็จไปแล้วนะครับสำหรับการล้างคอยล์เย็นนะครับ เห็นไหมครับสีจะสวยนะครับสีจะขาวสวยนะครับพอเราลงน้ำยา เอฟ สอง ไว้นะครับ แล้วก็ด้านในนะครับ ด้านในแน่นอนนะครับที่เห็นเป็นเม็ดๆเมือกๆนะครับก็หายไปหมดนะครับเพราะ เราถอดออกมาเราจึงล้างได้นะครับ ถ้าไม่ถอดมันก็จะล้างไม่ได้นะครับ แอร์ที่เพิ่งล้างไปไม่กี่อาทิตย์นะครับ เราใช้ถังน้ำหกสิบลิตรนะครับหกสิบลิตรน้ำเต็มถัง นะครับ น้ำดำเต็มถังนะครับก็พิจารณาจาก คลิปเอาเองกันนะครับว่าสภาพข้างในมันจะเน่าแค่ไหนเราไม่ได้ใช้ถังสีนะครับ เราใช้ถังหกสิบลิตรนะครับน้ำยังเต็มถังขนาดนี้นะครับ แสดงว่าข้างในเน่ามากๆนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับช่างบอสลำลูกกานะครับล้างแอร์ไดกิ้นแบบถอดเปลือยนะครับราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ เก้า สี่ สี่ ศูนย์ สี่ หก นะครับโทรไม่รับก็ไลน์มาสวัสดีครับ